มาถึงช่วงเวลานั้นของปีแล้วครับ ได้เวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับอีเวนต์ใหม่ของ Blue Archive ทุกท่านคงจะสงสัยว่านี่เพิ่งเดือนสิงหาปีใหม่อะไร ทุกคนอย่าลืมนะครับว่านี่เรากำลังพูดถึงเกมที่ฉลองครบรอบทุกๆครึ่งปีไม่ใช่1ปีอยู่นะครับ จะไปสนใจทำไม ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรเข้าไปทำก็คือลูบหัวสาวแว่นแล้วก็ให้ขายูกาหนีบหน้าอีเวนต์นี้ของบัวไข่เป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับหน่วยรับจ้างสารพัด69ผมหมายถึง68หน่วยรับจ้างสารพัด68คืออะไรคุณถาม ก็หน่วยรับจ้างสารพัดที่คุณจะจ้างนางไปทำอะไรก็ได้รวมถึง69โดยแกนหลักคือแค่อยากเป็นวายร้าย หน่วยนี้ประกอบด้วยคายโกะ คนปกติ ฮารุกะ ย่า มุสกิ เด็กเวรที่ต้องถูกสั่งสอนให้หลากจำ และอารุ อารุคืออารุ โอเค แค่นี้ก็ได้มั้ง ตอนนี้ผมได้ตัดต่อจนเหนื่อยระดับหนึ่ง ผมจึงปลีกตัวไปทำในสิ่งที่วีฟทุกคนชอบทำ สาวแหนกับสองดี ไม่ใช่ ดูอนิเมะมิด
3 weeks later.
และหลังจากดูอนิเมะพวกนี้ทำให้ผมเสียสายตามาก ไม่ใช่เพราะว่ามันมิด แต่เพราะแสงสีฟ้าครับ ผมเป็นคนซุ่มซ่ามที่ทำงานหน้าคอมตลอด แว่นของผมโดยทั่วไปอายุจะไม่ค่อยยืนนัก แต่หลังจากใช้แว่น OPHTUS Phantom มามากกว่า 1 เดือน ปัญหาพวกนั้นก็หมดไป เพราะเป็นแว่นที่ใช้ Exalted Stainless Steel ขึ้นรูปด้วย Laser Cut 3D ถอดประกอบง่าย texture สวยอายุการใช้งานยาวนานน้ำหนักเบาแข็งแรงพรีเมียม ทนทานโคตรๆเผลอทำตกเผลอทำเบาๆก็ไม่พัง ถ้าสนใจแล้วก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ OPHTUS และใช้โค้ดส่วนลด HERERM เพื่อรับส่วนลด 100 บาท
และถ้าซื้อช่วงเปิดตัวก็ลดไปอีก 300 บาท พร้อมลุ้นรับ PlayStation 5 ด้วย
ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น โอเค ได้เวลาเข้าไปเล่นอีเวนต์กาชา โดยตู้กาชาในตอนที่ผมอัดจะมีทั้งหมด 2 ตู้ได้แก่ตู้อารุกับตู้มุสกิ และด้วยความที่อารุมีประโยชน์มากๆ ผมจึงเปิดตู้มุสกิ ผมเนี่ยมีเพชรไม่พอที่จะเปิดจนการันตีครับ แต่ไม่ต้องห่วงผมดวงดีแบบดีมากๆ
Round one, fight!
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่เพิ่งรอบแรก โอ้ fuck ไม่เป็นไรนี่เพิ่งรอบสอง โอเคโอเครอบสามยังได้อยู่ ต้องเขียน quote เพิ่มความเป็นสิริมงคลครับ อารุณาจังเตียจ่าแรงๆเซกว้า มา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  แต่ไม่เป็นไรเป็นมาชิโร่มาชิโร่คืออารยธรรม โอ้โหทอง6ตัวไอ้สัส โอ้ ยังเขียนไม่เสร็จเลย โอ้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 มาว่ะ เอ้ยสาวผิวแทนก็สุดยอดแต่มันใช้เวลาไหม ไอ้ลุงโห อย่าไม่รู้ เฮ้ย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 มาวะ ไอ้ลุงโหอีกแล้วอะไรปล่อยกูออกไป ปล่อยกูออกไปจากที่นี่ ได้โปรด เฮ้ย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 มาแล้วมานี่เลยไอเด็กเวรมาให้สั่งสอน
お待たせ、先生。
โอ้150 โลครับทุกคน คือตอนนี้เพชรผมก็เหลือ 4,500 ครับป่ะเปิดหารู้สักหน่อย yes ความหวัง พังทลายแล้วครับน่าจะไม่ได้แล้ว โอ้ยเปิดได้แค่ครั้งเดียวเปิดได้แค่ครั้งเดียวหมดตัวแล้วจ้า บาย แนะให้ความหวัง โอ้ โอ้ ผมบอกแล้วครับว่าผมดวงดีมากและอีเวนต์นี้ก็มาพร้อม raid boss ที่ให้เราไปต่อสู้กับอันทะโอลานที่จบลงด้วยการห้ามดูถูกสาวผิวแทนเพราะสาวผิวแทนสุดยอด หลังจากนั้นผมคิดว่าได้เวลาที่จะเล่นอีเวนต์จริงๆแล้วผมจึงไปเปิดด่าน quest ก่อนและด้วยมุสกิที่เพิ่งเปิดได้มามีสุดยอด skill อยู่นั่นก็คือ Noble Phantasm ทำลาย Framerate EX ด้วยจรวดคัตดูชาที่พกติดตัวมาด้วย อ๋อ frame rate หน้าดีดกระบาลชิปเป็กหลังจากเปิดสิ่งผมหมายถึงเปิดด่านจนพอใจก็ได้เวลาที่จะใช้ Quality of Life ที่ดีมากๆไม่ได้ประชดนะมันดีจริงๆในการลงซ้ำอีกหลายๆรอบและไปสั่งสอนเด็กดื้อที่เฝ้ากาชาไว้และเอาตั๋ว CMC ไปหาอาซือศาจากเคองที่มาเป็น cameo ให้กับเกมดีๆพอร์ตใหญ่ๆหลังจากโดนรีดจนแห้งก็คงได้เวลาลงเนื้อเรื่องเริ่มต้นที่รับจ้างสารพัด68เตรียมเงินไปบริจาคเพื่อแสดงแสงยานุภาพที่ศาลเจ้าและที่ศาลเจ้าภัยสังคมก็ได้มาถึงไล่พวกเปรตว่าแต่ทำไมพอเข้าศาลเจ้าแล้วผมตัวร้อนๆว่ะ อ๋อ เฮ้ยมันโผล่มาแล้วคุณครูได้เจอกับหน่วย68และกำลังจะเดินทางไป69ถึงผมจะพูดไปแล้วพูดหลายครั้งแล้วผมก็จะพูดอีกสาวผิวแทนนี่แม่งโคตรสุดยอด โอ้เซริกะ ขอโทษครับผมหยุดรูปหัวน้องไม่ได้เพราะงั้นหน่วยรับจ้างสารพัดฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกเธอคิดจะทำอะไรแต่ถ้าคิดจะมาระเบิดที่นี่แล้วก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปซะดีกว่า ไม่ใช่สักหน่อยคิดว่าพวกเราเป็นพวกที่พอมีเวลาว่างก็จะไประเบิดตึกเล่นกันหรือไง ใช่ หลังจากนั้นเราก็ได้เจอผู้เต่าแอฟริกาและตอนนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะเอาเงินไปบริจาคกันแล้ว เงินสดที่ประธานบอกให้เตรียมมา 50,000 เยน50,000ถึงจะเป็นเงินที่เตรียมเอาไว้ซื้ออัลบั้มใหม่ก็เถอะนะแต่เอามาใช้บริจาคตอนขอพรปีใหม่ก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกใจเย็นเงินที่รวบรวมได้มาจากการไปทำงานพิเศษที่ไซต์ก่อสร้างตอนกลางคืนตลอดหลายเดือน 300,000 เยนยะ อะใส่เงินลง ฮารุกะหนูลูกเอาเป็นว่าหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ขอพรและเด็กเวรนี่ก็ใช้เงินปลอมในการขอพรทันใดนั้นเองก็ได้เกิดระเบิดขึ้นและขบวนการหัวซูชิก็ได้โผล่มาขโมยกล่องไปจะว่าไปก็เซ็กซี่เหมือนกันนะพวกเองและแล้วก็ได้เวลาที่พวกเราต้องแก้ปัญหาด้วยวิถีอารยชนล่อแม่งเลยเด็กๆหลังจากนั้นขบวนการ5ฝีผมหมายถึงสีก็ได้เพ่นไปและทำให้วายร้ายผู้ยิ่งใหญ่อย่างอารุต้องไปทวงตู้บริจาคคืนเพื่อความสุขของทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวระหว่างทางที่กำลังตามพวกชุดลัดลูกก็ได้มีพวกเด็กๆจากที่อื่นมาขัดขวางกันเป็นขโยง โอ้ยยังไม่ทันได้สู้เลยหนูลูกนั่นก็เพราะว่าเจ้าของศาลเจ้าได้ทำการปล่อยข่าวว่าหากใครจัดการพวกขบวนการ5หมีลงได้จะได้เงินในตู้ไปทั้งหมดอำนาจเงินนี่แม่งแต่แล้วพวกอารุก็ได้ถูกดักทางโดยคณะกรรมการวินัยทำให้ต้องลุมแก๊งแบงอิโอริและได้รู้ความจริงว่ากองบริจาคนั่นเป็นเครื่องมือที่แก๊งอาชญากรใช้ฟอกเงินโดยอาศัยความเชื่อต่างๆของคนในพื้นที่ฮะ fake news นั่นหมายความว่าขบวนการ5ผีก็อาจจะทำเพื่อความยุติธรรมจริงๆแต่อารุไม่สนยืนยันที่จะตามต่อไปเพื่อพรที่ทุกคนขอสมเป็นวายร้ายสารชั่วจริงๆพวกอารุได้ตามขบวนการ5ถีมาถึงตลาดมืดและพวกแม่งไม่ยอมคืนตู้ก็อุบุนตู้แม่งเลยดิครับ แต่ทว่าเจ้าของศาลเจ้าได้โผล่มาและขอตู้บริจาคคืนแต่นั่นผิดกับที่พูดไว้ในข่าวว่าจะให้เงินกับคนที่จัดการกับขบวนการ5ยีได้นั่นก็เพราะว่าที่พูดไปทั้งหมดเป็นข่าวปลอมเพื่อหลอกใช้ทุกคนยังไงล่ะ เราจึงได้ทำการล่อแม่งเลยซาหลังความชุลมุนตู้บริจาคก็ไปตกอยู่กับพวก และได้กล่าวประโยคแห่งความจริงขึ้นมาใช่แล้วครับความเชื่อเป็นสิ่งที่ถูกใช้หาผลประโยชน์ได้ดีตลอดเชี่ยแม่งดีฟจังวะพวกตู่ได้เอาตู้บริจาคหนีไปและทิ้งลูกน้องจำนวนมากไว้จัดการกับพวกอารุแต่ทว่าในยามคับขันเขาผู้นั้นก็โผล่มาลุงโฮไม่ใช่โฮนั่นไอ้สัส เย้สั่งสอนมาเลยลุงแต่ไม่ใช่แค่ลุงโฮทั้งอาบิดอสก็มาช่วยด้วยก็ทั้งอาบิดอสก็มีแค่นี้แหละครับน้องชิโรโกะพร้อมที่จะทำภารกิจเพื่อเงินตู้บริจาคแต่ต้องช็อกเมื่อรู้ว่ามันเป็นแค่การหลอกลวงทำให้วันนี้ไม่มีอารมณ์ที่จะขี่ครู plot twist มุสกิได้แอบถ่ายวิดีโอหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วและทำการส่งให้กับนักข่าวทำให้ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริงหมดแล้วพวกตู่พยายามหนีแต่ถูกดักไว้และอีกฝั่งก็ถูกเด็กอาบิดอสถล่ม ใช่แล้วเล่นมันเลยชิโรโกะและด้านนอกก็ถูกคณะกรรมการวินัยถล่มอีก หลังจากทำกันจนเช้า พวกนักเรียนก็ได้รับชัยชนะ แต่ทว่าไม่มีเงินในตู้บริจาค อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อฝีมือพวกมึงอีกแล้วเหรอ ก็ล่อแม่งเลยเด็กๆ แต่ถ้าว่าไอ้พวกเวนี้เอาเงินไปใช้หมดแล้วก็ดังนั้น โอเคแยกย้าย bad end ว่ะ แต่ถ้าทุกคนยัง happy ได้ก็ถือว่าดีครับ สมกับเป็นเกมที่น่ารักและตลก ก่อนจะจากกันคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่ทำนานมากๆครับ นานพอๆกับคลิป part เดียวจบเลย ถ้ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ subscribe ให้จะเป็นกำลังใจมากครับ จริงๆผมเริ่มติดใจ Blue Archive แล้วอยากทำออกมาเยอะๆ แต่แค่เดือนละครั้งเนี่ยพลังผมก็หมดแล้วครับ ถ้าทำออกมาอีกคงจะเพิ่มแบบที่ผมเล่นเกมทั่วไปด้วยครับ เอาเป็นว่าเหนื่อยมากแล้วขอไปพักก่อน bye จะว่าไปมีคนสังเกตหรือเปล่าว่าผมเรียกคำว่าขบวนการ5 สีไม่เหมือนกันสักครั้งอ่ะ คงไม่มีหรอกมั้ง โอเค บ๊ายบาย